วันนี้กุ๊กมาแนะนำท่ายืดหลัง ห้า ท่านะคะทำแล้วจะรู้สึกสบายคลายปวดหลังได้เลยค่ะ แต่ละท่าแต่ละข้างนะคะ ค้างประมาณ สี่ถึงแปด ลมหายใจ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ให้นั่งสุขาอาสนะและเอียงตัวไปทางฝั่งด้านขวาแบบนี้นะคะ กดสะโพกให้แน่น ท่านี้ก็จะช่วยยืดสีข้างด้านข้างก็ลดอาการปวดหลังได้ด้วยค่ะ จากนั้นพอทำสองข้างแล้วนะคะ ให้เราทิ้งตัวลงด้านหน้าค่อยๆก้มช้าๆค่ะ ระวังนิดนึงเวลาลงนะคะ ก็คือเน้นว่าสะโพกเราจะไม่ลอยขึ้นมาค่ะ และก็ก้มศีรษะให้มากที่สุด จากนั้นค่ะท่าที่สองค่ะ ให้เปิดแขนออกค่ะ แล้วหมุนตัวไปทางฝั่งด้านขวาแบบนี้นะคะ เอามือข้างซ้ายแตะหัวเข่าค่ะ และแขนขวาวางที่พื้นด้านหลัง ค่อยๆบิดตัวหมุนตัวช้าๆค่ะ ค้าง สี่ถึงแปด ลมหายใจ แล้วก็สลับข้างทำอีกข้างหนึ่งนะคะ มาดูท่าต่อไปค่ะ ท่าที่สามนะคะ ให้เอาฝ่าเท้าประกบกันนะคะ เป็นผีเสื้อ ยืดหลังให้ตรง ถ้าเรานั่งหลังไม่ตรง พยายามให้ส้นเท้าเนี่ยดันไปข้างหน้าเล็กน้อยค่ะ ขยับหัวเข่าขึ้นลงค่ะ สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะคะ จากนั้นให้เราก้มตัวลงไปด้านหน้าค่ะ ช้าๆ ตรงนี้เวลาที่เราทำค่อยๆกดหัวเข่าให้มาก แล้วก็เน้นยืดกล้ามเนื้อหลังไปให้มากที่สุด ลงเท่าที่เราได้ ศีรษะไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรค่ะท่าต่อไปค่ะ ยืดหลังนะคะ อยู่ในท่าแมวค่ะ วางมือใต้หัวไหล่ วางเข่าใต้สะโพกแบบนี้ค่ะ จากนั้นหายใจเข้าให้ยุบหลังล่างลง และมองตรงไปทางด้านหน้า ตรงข้ามค่ะ หายใจออกยาวๆ โค้งหลังโค้งสะบักให้มากที่สุด สูบสะดือเข้าไปนะคะ เพื่อคลายกล้ามเนื้อหลัง ทำแบบนี้นะคะ สักประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งได้เลยนะคะ เมื่อเราทำครบแล้วนะคะ ก็ให้จบอยู่ในท่าชายโพสค่ะ ปลายเท้าชิด เปิดเข่าเล็กน้อย และก้มศีรษะ กดสะโพกให้ใกล้ส้นเท้ามากที่สุดท่าต่อไปนะคะ ท่าที่ห้าค่ะ เป็นการทวิสต์นะคะ ให้งอเข่าสองข้าง ขาข้างซ้ายจะไขว้ขาข้างขวาค่ะ ถ้าไม่ไหวนะคะ ลองใช้วิธีการเหยียดขาล่างก็ได้ ลองดูว่าจะใช้งอหรือเหยียดนะคะ จากนั้นใช้มือข้างขวากอดเข่า แล้วก็หมุนแขนซ้ายไปวางไว้ด้านหลัง ค่ะ ยืดลำตัวตรง ดึงเข่าหาตัวมากที่สุดแล้วบิดตัว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกับกุ๊กในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ